มันเงียบๆครับมัน ลาบ
มัน
สีสันบ่ปานใดครับ เน้นความอร่อยอะ นั่นแหละ
ทานเบิ่งว่าได้เป็นไง
ว้าว สวัสดีครับ สวัสดีครับช่องสายเปเล่ครับ โอ้ มื้อนี้ได้เมนูแซ่บๆอีกแล้วเนาะ เมนู
ทางนั้นเผาเนี่ย เผาแซ่ข้างหลัง
เชฟยาครับ พระเอกเอ็มวีในห้าง
ลูกบ่ออกได้หั่น จำได้จำหนึ่ง เอาลูก
เอาแล้วลูกออกมาที่ดิ
ลูกมันออก ทั้งนั้นลูกบ่ออกได้หั่น
ลูบขาออกก่อน ถอดถุงเท้ามันแล้วก่อน นั่น อ๋อ เปลี่ยนอยู่ตัวนี่ พ่อเมียแล้วนี่ ป้าก็
ไข่ก้อยแซ่บเลย
ป้าใกล้แล้ว ใกล้ได้เมียแล้วยะ เกือบได้แล้วมันมองยาน
เอาได้แล้วไง
หอดวางเก่าคือเก่ามันน่ะ หอดวางเก่าของเขาคือเก่าแหละ
สวย
มันดูบ่กับเผาอีก
เผาอีก
ออกอยู่หรอก
โอเค
เดี๋ยวมันติดไม้เป็น
ตัดเล็บมัน
ปากมันแบบนี้นี่ <laughs> ขึ้นเหนียวใจหน่อยบ่คั่วออก
เอาใส่ เอา ล่นไปเรื่อย
เผาปากมันก่อน <laughs> ทานแต่พื้นใส่ลูกๆ เผามัน ขนมันจังออกเกลี้ยงออกแคบดี ลูกกระโปรงไปไว้เลย
ว่าให้เอานี้เข้ากันเนาะ เอาขวดไปใส่อันนี้ด้วยนะ เออ แม่นเลยบอกไปเที่ยว
โอ้ จับลงถังลงอันนี้เบิดโลด เอามาซื้อคือเก่าหั่นบ่
เอาบ่ซื้อขวดจังซี่
ขวดได้น้อยนี่บ่
ซื้อแม่นน่ะ
ใส่ขวดจังเลย
นี่ เลือกสีเราแม่นเด้อ นี่
ขวดยาน
เออ
ซื้อ
เอาซื้ออยู่บ่
ข้อยนี่เป็นคนนั่น
บ่
คัด
ลงห้าง
บ่ บ้านบ่ซื้อ
ซื้อ เก็บไว้โลด
เก็บไว้โลด
โอ้ย ซื้อเก็บไว้กัน นี่แต่ว่าเอาไปทิ้งในตู้ของห้าง
โอ้ย ข้อยซื้อซาเล้งหนึ่งได้ 300 กว่าเนาะ
เนี่ยขวด
ขวดนี่เนาะพี่
บ่
ซุ่มหวยคัดไป ได้ 300 เฉยเนาะ
บ่
นี่ขวดน้อยๆ ไหม นี่
ซื้อ ซื้อ
ซื้อเขา
บ่ นี่ก็สิเก็บไว้เพิ่นเนาะ
เมนูเป็ดนะ เชฟ
เก็บถุงไว้บ่ให้มันสะ
มันเงียบๆครับมัน ลาบ
มัน
ต้มพร้อม อำพร้อมครับ แซ่บๆ ฝีมือเชฟลาบเหมือนเดิม โอ้สวยแล้ว มันดีใช่ปะ มันคักมันคัก ครับมา ช่อยช่อยช่อยครับ
นี่เซียนเหรอวะ
เครื่องในเรียบร้อย
คุณนะเนี่ย
ไหวมันยาก
เราต้มห้องกันเลย ไปลงหม้อได้มา ลงก่อนเลย ต้มครับ น้ำท่วมท้น สดน้ำโกโก้ ครับ ยังไงน้ำมันได้ใส่บ่
บัว
จะได้ตักออกคุณละ
เล่นตาก่อนได้สองเทียนะ
มันไหล ลงพัดเลย ไปล่างแล้วเนี่ยพักกันนะ พักตามแซ่บ หยอดซ่าเขาหน่อย ว่าเขาปลดล็อกแล้วล็อกซ้ำใดอยู่
ล็อกคือก่อนแล้วมันเห็น
ล็อกล็อก <laughs> คิดว่าสิล็อกก็เก่าล่ะ ล็อกขาล็อกแขนจบเลยอ่ะ เดี๋ยวสิอุ่นไหมอยู่ คนยะ นี่ ต้มเอา สมุนไพรครบครันครับใบม่อนแซกใบม่อนใบหยังครบเบิด
ใส่ผงชูรส
นะ คนให้มันเย็นๆนะครับ เย็นๆเขาจังปรุงมันจังรู้รส
โอ้โห ดังเดียวมา
<laughs>
โอ้โห <laughs> ลูกเร็วเลย
มันๆเลยครับมันๆเลย
มันเปลี่ยนไม่ไป
บัว สองหอม ซิมได้เลยเนี่ย แซ่บคือเก่าการปรุงครับ น้ำลงไปแล้ว พริกพูดด้วยนี่ ขวบแบบใหม่สุดในโลก <laughs> ถ้าขวบใหม่โอ้นี่ก็ใหม่กันนี่ นี่ โอ้หอมคักเลย ตำเองครับรุ่นนี้ไม่มีบด
บ่ใส่สากผมเนี่ยตำ ฟ้านั่นไหม
บดเอาบ่
บ่ฟ้ายังกว่าวะขวดไหมขวดเบียร์ไหม
โอ้บดเอา
ขวดเบียร์ตำบ่
หมุนเอาบ่
ตำได้โคกได้เอาฟ้าเอาขวดเบียร์ตำ
บ่า มันบ่คือบ่แตกขวด
มันบ่แตกได้เอาไปมันตำเลย
บ่า
อีหลี
บ่ บอกไปเคยเห็นเมื่อกี้ ยื้อครับ
มันมีเค็มใหม่ตรงนี้
สีสันบ่ปานใดครับ เน้นความอร่อยอ่ะ
มันขาเป็ด
เฮ็ดได้ก็แซ่บเป็ด ขออย่างเดียวจะไปปิ้ง โคตรเสียเลยอ่ะ
ปิ้งหัวได้อยู่อ้าย
แม่นอยู่แต่ปิ้งพวกอื่นนั่นเสียเป็ด เฮ้ยก็คักน่ะ ซิมเถาะ
ถ้าฟังเสียงรถทีมงาน
จั่งใด เค็มจาง พอดี
คักแล้วอ่ะ
พอดีเนาะ
อืม
เอามา ตักต้มครับ
ต้มเน้นๆ
จักผักอิหยังเอเล่อยู่ครับบัดนี้ จักม่อนจักแม่นน่ะโลด
รักชำแหน่บอกหอยเด้อ
มาอีกว่าตอนมา ตอนอีก นั่นแหล้ว
เบิ่งไปทานเบิ่งว่าได้เป็นไง
ว้าว
ผู้ใดนะอยู่
อยากมีใส่ได้เปต้มบอสันว่า
เรียบร้อย อีก เฮ้ยสวย สุดแซ่บครับ มา
ตั้งบ่ได้บาย
เออตังอยู่ จับกินน้ำบาง ด่วนเลยบ่
โอ้โหไหนครับ
คาสโนวะ จับอีกละ ละ ไปไหนห้อง ตั้งกันอะไรหรอก ติ๋วสวน ไม่ปวดนะ
เงาจับได้ อืมเดี๋ยวมันจะมาด้วยนี่
โอ้ย
อืม
ประมาณนี้สุดครับ
ยังอยู่บ่เนี่ย ดูอ่อน ปงเขาเลย
ปรุงได้
เอาอย่างนี้ หัวมันหัวท่าบี
นัวครับ
ดูอ่อนโหดแสบเลย
อ่อนกวนมากเลยเนาะ
อ่า พริกโคตรเผ็ดเนาะ
มีทุกผักไหม
เมาเด้อ
เมาเลยเจ้า โอเค
เมาผักเตี้ย
อ้าวเท่เนาะ เมาก็เมา
ยังไม่อยากปานใดเนาะ พอดีว่ะ
ก็ดีทุกอย่างอะ
พอดีฮอดคนดิ จ้าแท้ มึงไปไหม จ้ะ นี่เขียวนี่ ตัวอันตรายนี่ เมาเลยเด่น
อ๋อ ผมอ่ะ
ในหัวมันบ่ อาบีเนาะ
น้ำแซ่บกว่าหมู่
น้ำนัวมาก
อืม แรงกว่าครับ
กิ้งห่อนแล้วไป อยู่บนตัว มามา
ผมรักดี
มานำละเช่นไรเนาะ
เฮ้ยเอาไปเนาะ อ่า มันไปบอกโอ้คุณ
นอนบ่
พยานสมัครเลยเดี๋ยวนะ
บ่หันนะ
มันจะมันกล่องข้างเนาะ
อ๋อ
นั่นแหละ
โอ้ของ
โอ้ โคตรดีครับ แซ่บมากแซ่บมากแซ่บมาก
ของดี <laughs> ไป ขอโทษนะพี่ยังเห็นได้โดดเลย เอาเอา
แซ่บแซ่บ แซ่บอยู่ให้อิ่มป่ะ ไปแล้วครับคลิปนี้ครับลาบเป็ดตามเป็ดโอ้ต้มเป็ด ลาบเป็ดต้มเป็ดครับ เดี๋ยวหัวยังว่างอีก นี่จะลองกินหัวครับแบบนี้ ไปแล้วครับคลิปนี้ครับ แซ่บมากเลย เป็ดพอดีครับ อึ๊บ สวัสดีครับ